สดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คนรอคนรอครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับสวัสดีคุณกระเทยแล้วไงครับ สวัสดีครับบอสนกครับ สวัสดีครับ มีคนสวยนะครับสวัสดีคุณวิชาญนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม บอสคนหล่อสวัสดีครับ เด็กเมืองสองสองแคลครับ รอรับรางวัลครับ ผมน่ารักจังขอบคุณหลายๆนะครับ รอรับรางวัลได้เลยนะครับ เดี๋ยวนกส่งไปให้นะครับ ผมเมื่อคืนนี้แก้ว แก้วสิบใบนะครับสวัสดีน้องโบจันทิพย์นะครับ เรียบร้อยแล้วขึ้นบนบ้านใหญ่ได้เลยนะครับ รอหลายครับ ขอบคุณมากๆครับ น่ารักจังเลย ขอบคุณครับสวัสดีแม่บัวครับสวัสดีแม่บัวนะครับผม ขอบคุณพี่น้องครับ เพิ่งตื่นครับกำลังไปแล้วครับ สวัสดีน้องอุ้มครับ น้องอุ้มสอบเสร็จยังคิดถึงมากๆเลยแม่หอยยังจมกินหอดอีหลาอยู่ รอแท็กครับ ขอบคุณครับผมมวนเดอร์วันทอง <laughs> เป็นเวอร์ชันการเรียนแบบ The Musical แบบผสมผสานก็เป็นอีสานแล้วก็อิงตลกไปน้ำครับพี่น้อง <laughs> คือไม่หวังอะไรมากครับ หวังความสุขของพี่น้องครับ หวังรอยยิ้มของพี่น้องนะครับ ถ้าเขาเล่นเป็นเรื่องไปเลยแบบโดยที่ซีเรียสมากนะครับ ไม่มีการ relax หรือว่าบ่มีการเอาตลกมาแทรกซ้อนมันก็เสียให้เครียด ตึงเครียดเกินไปนะครับ ในเรื่องเล่าวของวันทองที่เอามาเล่นในรูปแบบของ The Musical นะครับ สวัสดีครับคุณสมิธนะครับ สวัสดีครับไอไฮเน็ต <laughs> รอแล้วเสียงดีมากๆครับ ขอบคุณมากครับ บอสสุดหล่อจากศรีสะเกษครับ สวัสดีพี่น้องศรีสะเกษน้ำเด้อคุณอุงอิงครับ สวัสดีครับผม เอฟ ซี นาวิหกครับ ขอบคุณพี่สาวมากๆนะครับ ดาวน้อย พิมพ์สพิมพ์มสอนสวัสดีคุณกฤษกรนะครับดีจ้าสวัสดีพี่ลมเด้อนะครับ แม่บัวบอกว่า สวัสดีค่ะลูกนก สวัสดีครับ ผมคิดถึงแม่หอยคือกันค่ะฟาวมาอีหล่าฟาวมายูกิยังไม่มาครับ ยังไม่มา ตอนนี้ยังไม่มาสักคนเลย เอกวิทยาสังมาแล้วครับแต่ว่าได้ยินว่ากินเขาอยู่ข้างล่าง เมื่อคืนนี้พากันมีไอจังไดบุนะครับ มักฉากแต่งงานครับ มักแม่หมอบ่มักแม่หมอพามบ่ครับ <laughs> อยากเล่นเป็นขุนแผนครับคุณ โอ้ย <laughs> พี่ชายสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ มาเล่นมาเล่นครับ มาเล่นมาเล่นครับพี่สนุกมากเมื่อคืนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีน้องเวฟด้วยนะครับสวัสดีครับไอ้นกสวัสดีครับ ไลท์เสื้อแขนกุดใส่เสื้อแขนกุดอ่าหน้ามือแรกนั้นสีมิโชร้านอสงไขยมาจัดการให้ร้านหน่อย <laughs> น้าอ๋อยครับมันคือพี่น้องมาย่องชุดหลายย่องบอกว่าชุดวันทองชุดขุนแผนชุดมีตะงามๆนะครับมาจากร้านทอฝันนะครับน้องหาน
คุณสร้างคืออายก็มีหัวใจ
ชอบมากนกกับยูกิสวัสดีครับพี่ตุ๊ คุณสั่งมาหอนแล้วครับพี่น้อง
ไอ้น้ำตาไหลยังถือเจ้าทิ้งโลเอาคือมี <laughs> อีหยังต้องหัวสวัสดีครับลากินปะ
บัวขี้เดียด
มากินที่ดีเนี่ย
บัว
มันแพงเถอะเด้
เอาแพ่งไปกินทำไมกินโลดลง ไม่ได้กินเขาอยู่
<laughs> เป็นหยังเนี่ยฟิลเตอร์อีหยัง
ฟิลเตอร์อีหยัง
ไม่เข้ากับสร้าง
ครับผม
ทำไม
อ่าอันนี้อันนี้น้องตูน้องตูน้องตูมามาแล้ว
โอ้ยอย่าว่าน้องถอน
อ้าวเดี๋ยวยังยับไข่อ่ะ
ศูนย์
เอามา
น้องตู่แล้วว่าสั่น
อ่ะมันมันยังก็ได้ใส่ขาด
เอามันอันนี้มันเป็นมันเป็นฟิลเตอร์
ห้ามนอกใจวันทองเด้อว่าสั่น
ครับ
<laughs> พี่น้องอินไล
บ่นอกใจครับล่าสุดได้เมียเพิ่มมาสามคนแล้ว
พี่น้องอินไล
คนแรกกะบัวขี้เนาะเด็กอะไรกุมารทองออกมาอันนี้บ่
อืม
เออ
ได้ก้าวถึงเนาะ
เออ
อืม
แล้วก็เล่าเงินเล่าทองอีกนะครับผม
อืม
เงืดหลาย
นี่มาฮอดแล้ว
ดีดีดีบ่ดีพีคพีคกูมาทอดก็ยังมักพอ
เออ อืม
เหล้าสแตนเลสกับสีมาได้แบบนี้
จ้าเอ๋สวัสดีค่ะ
อุ้ยปล่อยหวานไหม
ลาผมไอบางบ่
บ่บ่บาง
<laughs> อย่ามาบาง
ว่าจักสิผู้ใดสิบ้าบางเนาะบ่หวา
ลูกๆถึงใจลาย
ชอบมากครับขอบคุณครับ
ชอบมากจ้า
ไปนั่งอ่านไปนั่งอ่านคอมเมนต์
คือบ่เห็นน้องแบมแบม
อา
พ่อใจ่ไม่แห้ง
ทักไปถามมันเองเลยครับทักไปถามมันเลยเด้อครับพี่น้องอยากให้แบมแบมมาทักไปหาเลยว่าแบมแบม
มาเดี๋ยวนี้บ้างเสีย
ไปขึ้นเวทีกับนาวิหกเร็วไปไปแสดงวางสิครับผม
คือเสียงลูกเอกแม่นครับเสียงลูกเอกนี่ล่ะ
ไปขายเสืออยู่
มักขุนสร้างขอบคุณครับ
ทักไปหาทักไปหาเลย
มักขุนสร้างมาสั่นขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
ขอบคุณพี่รมสวัสดีพี่รมด้วยนะครับ
ไอ้ล่มกับหัวอยู่เมื่อคืน
<laughs> สวัสดีลูกเอกสวัสดีครับยังนั่นโอ้ยตาบ่เห็นหุงแล้วล่ะ
หลายเทื่ออ้ายได้ยากน้ำยาม
เมื่อคืนเรียนดีมากเลยลูกโอ้ยขอบคุณหลายๆครับ มักขุนสร้างมักขุนสร้างครับทีมขุนสร้างโอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
เป็นดีทุกคนครับ
มันก็ที่กูสร้างได้หลายเขาบอกเขาเอากัน
ก็แม่สีประจันบอก
ไปนั่งไปนั่งไปนั่งอ่านคอมเมนต์เขาเขาเขาบอกว่าให้ให้แม่ให้ให้สวัสดีค่ะ
ไอ้แม่กับขุนสร้างเอากันครับเดียว
ให้แม่กับคุณสร้างเอากันนะแล้วมันมีความสุขเนาะไปนั่งอ่านคอมเมนต์ไล่อ่านเนี่ยมีความสุขมากเลย
ไปคิด
ตอนขับรถกลับอ่ะ
คือ คือคิดงานเนาะพี่น้องผมจะไปฟังไอ้อันวันทองนี่นกพึ่งเบิ้งสวัสดีครับสวัสดีครับ
มีความสุขไง
วันทองนี่นกพึ่งเบิ้งแล้ววันนี้มันมันมันบ่จบแหม
อะไรของแม่จ๋า
อืม
มัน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 เบิ่งใน YouTube มันมันฮอด อี พีสิบเอ็ดครับ
ตัวตัวตัว
แล้ววันนี้ก็เลยบ่รู้ว่ามันเป็นตอนไหนเนาะ
หกสิบห้าบาทไอ้อุตส่าห์เก็บเงินให้ก็ต้องเอา
นกเลยไปฟังเรื่องย่อเอา
เดี๋ยวเราสั่งให้น้องมาส่งได้
ไปฟังเรื่องย่อเอา
ซื้อที่ไหน
คุณสร้างบ่ต้องใส่วิกดอกคือแล้วพัน
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยบ่ต้อง
เอาอยู่ปตทตรง
แม่สร้างบักแก้ว เจ้าสู้
ฮะ สร้างให้ก่อน
บ่หักวันทองคนเดียวว่าซั่นสร้างบักแก้วเจ้าสู้บ่หักวันทองคนเดียว
มันเออเปิดออกนะครับมันมันตามบทครับมันตามบทนะครับผมมันตามบท
เพิ่นอินหลาย
กินจังไดพี่น้องบ่เคยเบิ่งวันทองสิมันมีหลายกว่านั้นผู้เด้ครับเดี๋ยวนี้
เพิ่นอินเฮาคักกว่าแหม
เออ
นี่เด้นี่เด้ทีมนี่เด้ทีมคุณสร้าง
แอมแปะ แอมแปะ แอมแปะแอมแปะ
น้องเสก
สวัสดีครับ
ครับ
พระเอกเสกอันนี้พระเอกปอบ น้องเอกแบงค์
สวัสดีครับ พระเอกแบงค์
พระเอกแบงค์ครับ
พระเอกหนูสู้ด้วยลำแข้งน้องแบงค์นันทชัย
พระเอกเสียงเหมือนลำแข้งสิดอกเออหน้าเหมือนลำแข้งสิดอก คนดูก็มีความสุขครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง
ครับ มันเป็นมันเป็นมิติใหม่ของของหมอลำครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องรอติดตามนะครับว่า
ถ้ามีก่อนล่ำใส่แห่งสิมวนเนาะลง
บอ อันนี้ก่อนลำเส้นมันก็เป็นหมอลำตัวเนาะนึกออกว่า
ไปน้ำหนาหน่อยว่าหนางามก็เพิ่นก็ได้ออกมา
คือเขาเรียนไหนมันเป็นแบบนี้ไง
พี่ลมมาเบิ่งย้อนหลังกับหัวอีกคือเก่าส่วนม่วนครับ
แบบคนมักแม่หมอปะ
เยตุนขอบคุณครับผม
มีแต่คนมักแม่หมอเนาะขึ้น
มักคุณสร้างครับขอบคุณครับเยตุน คุณสร้างแล้วกับลูกน้องเพื่อนลูกแบงลูกเสียงนั่นหาวคักเมื่อคืนนี่ว่าซั่น
อืม ห่าวตัว
ทีมคุณสร้างครับขอบคุณหลายๆมักคักนกพงศกร
ขนาด ขนาดขนาดแอลบ่มีแล้วก็ยังฮอนเนาะขึ้นเนาะ
อันนี้ก่อน ซี เอฟ แก้วนะแม่
ครับ
พิมพ์ด้วยเจตุนแล้วตามด้วยหมายเลขสี่สิบเก้าว่าซั่น
สัวค่ะคนอย่างบ่มีสมาธิครับ พิมพ์เจตุนแล้วพิมพ์ที่สี่สิบเก้าพนะบอกเลขเจ้าของนะ
ก็เลยมาบังโลเลขของแม่สี่สิบเก้าอีหลี
ปล่อยหัวบ่ตายยังยังขึ้น
เจตุนก็มีหนวดก็ช่วงนี้บ่ค่อยได้กวนหนวดครับหาขายแต่ของ
นั่นเด้มีดบังต่ออยู่ข้างกันล่างออกมาโกนออกทันไหม
คอยยิ้มอยู่เบิดขึ้นครับผม ทีมขุนสร้างมาแล้วครับ
ได้อ่านคอมเมนต์ไปไหม
มักหลายแม่หมอ
มาถึงกันแล้ว
นอน
สนุกมากจ้า
อันนี้ใหม่สิ
รักทุกคนเสียงหกขอบคุณหลายๆเด้อทุกแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องครับ
ตาขาน้องเลย
มักคุณแม่ผู้ใด
ยุกิ
ยุกี้บ่โทรศัพท์อยู่ไสบ่
แม่วันนี้เราไม่ตั๋ว ไม่ตั๋ววันนี้เรา ครับ
ขี่กระเทอกันเป็นบ่เหมือนจะเสีย
อย่ามาขากใส่หัวเด้อ
หนูไม่ได้ร้องเพลง
มันเมื่อคืนทุกคนสุดยอดมากขอบคุณครับนกเห็น feedback กลับมาดีนกก็ดีใจครับเห็นพี่น้องแบบว่า ให้การชื่นชมแล้วก็น้องๆหลายๆคนได้แสดงความสามารถของตัวเองด้วยนะครับเปิดโอกาสให้ถึงจะเป็นอามาไทขุนหรือว่าเป็นบทบาทที่ไม่ได้เด่นแต่ว่ามันเด่นหมดเลยนะครับนกพูดเลยว่า
มีแต่คนปวด
อาพี่น้องเบิ่งดีๆคือนกไห้ทุกคนเด่นเบิดให้มันมีโอกาสได้เล่นเบิด
มีแต่คนปวดฉากนี่
ได้เรียนเบิด
ยกพนมมือขึ้น
นุ่มมือคน
ยก
ยกมือขึ้น
ยกมือขึ้น
ขอบสวัสดีแม่หมอนด้วยนะครับมักที่คุณศักดิ์เรียนเขากันค่ะขอบคุณหลายๆครับ
เมื่อคืนนี่
อยากเป็นเมียคุณแพนเด้ว่าซั่น
เมื่อคืนนี่ดันแม่หมอบักคักเลยแม่หมอเมียก็มูเลยเมื่อคืนนี่
คุณสั่ง แกล้งไปเลยไอ้แก้วเจ้าสู้ว่าซั่นมักหลายจ้าขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
เขาเอิ้นว่าหยัง feedback บ่
ใช่ครับ feedback
ว่ามันไม่แบต
ไม่ไม่ feedback ก็หมายถึงว่าอ่ากระแสตอบรับอะไรอย่างนี้ครับที่เรา ที่เราดูจากกระแสต่างๆเมื่อคืนอะไรอย่างเงี้ย
แม่พิมพ์คนแรกสี่สิบเก้าแม่คือบ่ได้ เอาเอา iPad เป็นหลักไหมแม่
แม่คือใน iPad เนี่ยที่ว่าเอาเอาให้กล้องซ่องหน่อยไหมครับมัน
มันสาแต่ว่าเอาตัวนั้นเป็นหลัก
คือ อ่า iPad ไม่ได้ช้าแต่นึกออกไหมว่าคนดูพันคนเนี่ยพิมพ์พร้อมกันเนี่ย
บอสา ครับ ครับมันเลยดีด
แล้วมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่มันจะตึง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 ขึ้นมาพร้อมกันนึกออกว่ามันก็ต้องลั่นขึ้นมาตามตามเน็ตของแต่ละคนหรือว่าสัญญาณที่มันมันมาส่งมาหอดกับ iPad
แมนครับ ตาม แมน เพิ่นถามเลยครับหัวหน้ามื้อนี้เพิ่นว่ามีแจกอีกบ่
ครับ แจกครับ
<laughs> แจกหยังมามาบ่
แจกแก้วคือเก่าครับมือละสิบใบครับ
แจกแก้วบุ้ยมือละสิบใบถ่าเด้อครับพี่น้องมักหลายเมื่อคืนนี่เรียนดีสู้คนเลยขอบคุณหลายๆครับปีหน้าให้บทเจตุนหลายๆแน่ตลกว่าซั่นโอ้
โอ้ยนั่นสำหรับเราก็จมอยู่ครับมีแต่สิให้เราเศร้าอันให้เราออกมือละฉากเท่านั้นล่ะเราจะสิพอใจเรา
<laughs> พี่นกรอแล้ว
ให้บอกได้ไลฟ์สดเราสิว่าโอ้ยเมียผมเห็นทุกอย่างเลยครับผมเล่นทุกอย่างผมเมียแบบ
ปวดโอ้ย
ผมแบบ ทำทุกอย่างเลยสินะครับเป็นโพสเด้
ปากเป็นเป็น
บัดบัดน้องถอดนี่บัดว่าบ่ให้เรียนให้เรียนอาราฉากเนาะโอกาสไม่เคยได้เลยว่าเด้บาดนี่เนาะ
<laughs>
คนเฮามันสิเป็นไปจังซั่นเด้พี่น้อง
ศูนย์เด้อแม่ชอบดูมากติดตามทุกวันจ้าขอบคุณครับหัวจะมาไอใส่หัวกันนั่น
บ่ได้ไอมันแบบนี้ซิ <coughs> ย่านอยู่บ่
บ่เมียนเป็นหรอบ่มาไอมานั่นดีแท้สมัครเป็นเมียขุนแผนอีกคนแน่ค่ะว่าซั่น
บ่ไอบ่
<laughs> คือสิหลายคือสิเอาหลายแท้
ได้ครับ คุณแผนรับสมัครอ่ารับสมัครเมียร้อยอัตราครับ
รับสมัคร <laughs>
ใครสนใจกดหนึ่งนะ
ฟ้าโทรหาอันยุกิหน่อยโทรหานางไม่รับทักหาไปปะ
ไม่ตู่ครับ ไม่ตู่
รู้ถ้าแม่ลาอาบน้ำหัวตะเลียวว่าซั่น
เมื่อคืนนี้อัน
ยุกิว่า
เฟซ
แม่อาบน้ำลาอาบน้ำหัวตะเลียว
บอกพ่อกับพ่อ
เอาล่างเห็นมั้ย
ครับเมื่อเมื่อคืนนี้อันเฟซเฟซของเอ่อผู้จัดการนะครับบอสต่ำโดนล็อกนะครับไม่ได้โดนแฮ็กโดนล็อกนะครับผมคือเหมือนกับแบบระบบมันปกป้องเฟซให้นะครับ
ผู้จัดการบ่ต่ำ ครับ
แมน
เราเรียนได้ปกติไหมครับตอนนี้
ตอนนี้กำลังเฮ็ดนะครับ
อ๋อกำลังแก่
ที่อ่าก็เลยหลายๆคนที่แบบว่าบ่บ่ทันได้เข้ากลุ่มจั่งซี้นะครับอันนี้ก็เลยต้องเว้าให้เข้าใจครับ
<laughs> มาแม่มาแม่พ่อ
น้องน้องอาบน้ำอยู่เขาก็ยังบอกว่าเขาอาบน้ำ
<laughs> โทษเห็นหยังบอกว่าอาบน้ำอยู่
เอาพี่บอกให้หนูโทรหนูก็โทรเนาะ
<laughs>
แค่นี้แหละค่ะ
หัวหน้านกแกงเก้งครับ <laughs> ฤดูกาลนา
นกแกงต้นหนาพร้อมที่พี่น้องแกงผ้าไหลสดพร้อมครับ
ฤดูกาลนาล่ำแบบนี้เด้อจ้าเป็นตะมวนดีให้ว่าซั่น
นกแต่มันก็ดีครับพี่น้องแต่ว่า
ไอเอกรักษา
ถือว่าเป็นช่วงโควิดนี่มันเป็นโอกาสดีให้เราได้แสดงทุกๆบทบาทหน้าที่ที่เรายังไม่เคยทำนะครับและก็ถ้าเกิดว่าเป็นเวทีหมอลำอีหลีก็ถ้าเป็นเจ้าภาพขอก็อาจจะได้แต่ว่าถ้าถ้าปกติ
ครับผม เป็นงานปกติ
โดยปกติแล้วมันไม่สามารถที่จะทำได้เพราะว่า
ครับ
เสน่ห์ของหมอลำมันไม่ได้อยู่ตรงนี้เสน่ห์ของหมอลำมันอยู่ที่การลำนะครับผมการลำการเล่าเรื่องโครงเรื่องต่างๆแล้วก็อ่าคำผญาตรงโตยที่มันสืบสานศิลปะสืบทอดมาจนว่าฮอดปัจจุบันนี้ตั้งแต่คุณครูบาอาจารย์รุ่นพ่อรุ่นแม่เขาเคยสร้างผลงานไว้เพิ่นพาเฮ็ดมาแบบนี้เขาก็แค่เอามาประยุกต์ตามสมัยบ่ว่าสิเป็นชุด
แมนครับ ครับการล่ำ ครับ ครับ แมนครับ ประยุกต์
เป็นอ่าคำเว้าอาจจะมีเปลี่ยนตามสมัยใหม่ขึ้นมามีโอเคมี
ครับ
yes มี no เข้ามานะครับผม
ครับ
อาจจะมีแบบนี้เข้ามามันคือเสน่ห์ของหมอลำครับสวัสดี
แมนครับ
อ้าวเอาแฟนก่อนเขามาเบิ่งเลย
ผู้ใดอ่ะ
เด้ สวัสดีติงดี้นะครับผมภูมิวัฒน์ครับ
<laughs> สวัสดีน้องติงลี่
คิดถึงแฟนคิดถึงตัวเองเหมือนกันนะไอ้ต้าอ้วงนะครับคิดถึงเหมือนกัน
คิดถึงแฟนว่ะ
ถ้าว่างก็ มากักตัวไลฟ์สดกับพี่หน่อยนะ
สวัสดีพี่สาวด้วยนะครับผมอันเมื่อคืนนี่เพิ่นได้แก้วน้ำเจตุน
ไหน
กุหลาบลายของนายตะวันเนี่ยชื่อเฟียสจำได้พี่สาว
ไหน อ๋อครับเดี๋ยวนะ อาจารย์น่าจะคุย
โอ้ย ห่วย
คุยคืออย่าสร้างหน่อยนี่ไหม
<laughs> มันเหลียใจเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องหลายๆโอนสุคนครับโอ้ยเนาะ
ไม่ยองหลายๆก็แล้วกัน ที่แม่สีประจันอ๋อครับผม
ครับเอาสวัสดีครับสวัสดีพี่ปอครับว่าเบิ้ง
ผู้ใด
สวัสดีพ่อเอครับพ่อเอระเบียบวัฒนศิลป์ครับ
สวัสดีสวัสดีพ่อเอครับผม
เอกคือว่า
เอ เอคือโบโยลานหลังน้องแล้วมันจังน้ำหนักเต็มจอหมดเลย
<laughs> พ่อกินหอดหลายๆครับ
ว้า คิดฮอด
นกเขียนเอ่อกระแสมีข่าวมีหยังนะครับพ่อนกให้กำลังใจพ่อเด้อแล้วก็น้องหมูหยองด้วยนะครับพี่น้องครับคนคนบ่หูจักเข้าดีเนาะเพิ่นก็
ครับ จังสิละ
แน่นะครับบ่เป็นหยังสู้ๆนะครับรักคิดถึงพ่อมากๆเลยนะครับผม
เมื่อ เมื่อคืนหัวเราบัดนกกับน้องเอกทำหนาอึ้งหัวบ่ขึ้น
อิหยังก่อ
เห็นหนาอึ้งหน่อยไหมอืม
เออ คือค่ะคือแน่ยังปะ
คุณแผนเจ้าสู้หลายเมียหลาย
สนแต่ให้ผัวอิหยังสนแต่ให้ผัวแพ้
ศูนย์ให้บอสนกให้เบิ่งแนว
โอ้แล้วประกาศส่วนนกนกบิดหูแล้วก่อนเด้ต้องกำลาบแล้วก่อนตัว
ไล่หน้าบุพเพสันนิวาสเด้อจ้ะ
ผมเลื่อมแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องเล่าแบบไหน
รักรักขุนช้างขุนแผนสวัสดีแม่นิ่มครับสวัสดีพี่สาวด้วยนะครับผม
เฮ็ดเฮ็ดไปทั่วล่ะพี่น้องบ่ซ้ำกันดอกนะครับผมพี่น้องสิสิบ่คาดคิดได้ว่า มันเกิดขึ้นได้ยังไงสินะครับพอว่าผมบอกกันแล้วดิ
ครับ
คือไอ้ออดจะตกลงแล้วก็เลยแบบโอเคได้ครับมัน
เสื้อร์ไผ่ยังว่าเบิร์ดทอนี่เด้ครับ
มันมาทางมันมาทางเราเลยนะพี่เอกเนาะ
แม่นครับ
มันมาทางเขาเลยนะครับพี่น้องบ่ต้องห่วงนะครับ สวัสดีครับผม
ม่วนหลายจ้าขอบคุณหลายๆครับ
ผู้ใดเขามาแล้วฝากกดแชร์ในเด้อครับฝากกดหัวใจ นะครับกดแชร์ให้กับนกด้วยนะครับ
เป็นยังจังบ่พากันนอนป่านนี้แล้วพันบ่นอนครับ <laughs> ยันบ่ได้สร้างผลงานให้พี่น้องเบิ่ง สิซ้อมใส่กันอีกครับ
มื้อนี้กับที่ซ่อมตอนต่อไป
สวัสดีแม่ลินด้วยนะครับผมเจ้าของทุเรียนนะครับส่งทุเรียนมาให้ลูกกินมื้อละสองสามหน่วย
นะครับ ครับ
เป็นแต่อ้วนไปแล้ว
พ่อกินข้าวไป พ่อเอกินข้าวไปครับ
อีพ่ออยู่ไส
แล้วก็สิอยู่บ้าน
อ๋อนี่เด้อีเด้อีพ่อ
พ่ออยู่ชัยภูมิหรืออยู่ขอนแก่นครับพ่อ อยู่ชัยภูมิหรือขอนแก่นครับคุณพ่อ
พ่อว่าอันลาคือบ่ให้นกน้องนกมาอยู่หน้าลานั่งหน้าเต็มจอเบิดพะนะ
เอาจะไปเราจะไปนั่งน้ำปริตวนเจ้า
ถือพ่อแก่ง
ไอ้รับบทเป็นคุณสร้างจำเป็นต้องเฮ็ดตัวคือสร้างพร้อมบ่
เออ
อืมแชร์แล้วครับขอบคุณมากนะครับ
เปิดเพิ่นหาอัดแสงแต่แต่เพิ่น
โอ้ยเนาะ
อือ
หัวสวนแต่เนาะ
ของ ของบ่ใครต่อไปอยากยังเบิ่งออเจ้าจ้าว่าซั่นโอ้ยเนาะมาหวัดสุยาสวัสดีแม่จิตอาลีด้วยนะครับ <laughs> อยากเบิ่งบุพเพสันนิวาส
โอ้คอยสิเปิดโหวตเอาดอกมาจากเรื่องอันใดนะครับ
ล่ำไปแน่สลับกับอันเดี๋ยวมีซิเคิลไปแน่
ครับก็มีให้มันมีหลายๆรูปแบบครับเพราะว่า
ครับ ข้าสิมีตะล่ำไรพี่น้องกับเบื่อข้าสิมีแต่เดี๋ยวมีซิเคิลไรก็ว่า
คือคือคนเฮาเนี่ย
ครับ
คนปัจจุบันเนี่ยจะมักเสพอีหยังแปลกๆใหม่ๆไปเรื่อยเด้พี่เอกเพราะว่าการเบิ่งหมอลำเนี่ยอันนี้คือเขาชอบดูอยู่แล้วเนาะคนเฮามักเบิ่งหมอลำอยู่แล้วนะครับก็มันเป็นสิ่งที่ได้ยินแล้วก็ม่วนตลอดอยู่แล้วคือหมอลำ
แมน ครับ ครับแมนครับ
นะครับแต่ว่าการที่เฮาสิเอาลำเรื่องหลายๆเรื่องเนี่ยมามาเล่นได้ในระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์นะครับคือการใช้หัวสมองมันคือกันนี่คือการเฮาสิมาจำก่อนลำกับการที่เฮาสิมาจำแบบนี้
ครับ แมน แมน
อันนี้เขาเรียกว่า improvise เนาะคือเฮาเล่น
แมน บุ
เฮาเล่นไปเลย
้ย ภาษาอังกฤษกับมาอินพาวอยหรือว่าจังสันมันหมายความว่าจังได
ไม่ ดาราดาราครับดารา
มันหมายความว่าจังไดมัน
มันก็เหมือนการด้นสด
บุ้ย
เหมือนที่เราคิดไปโดยเหตุการณ์มันไม่มีอ่ะแต่เรา
คือโดนพานี่บ่
ใช่แต่เราแบบว่าอันนี้เอาไงเหมือนที่นกบอกว่าพี่เมื่อวานนี่แหละแล้วก็
อืม
เนี่ยคือแบบสนุกมากครับขอบคุณครับ
ว่าบ่ได้บ่ได้ได้พี่น้องเราต้องได้ทุกอย่างสิไหม
ต้องได้ทุกอย่างนะครับ
ต้องเล่นได้ทุกอย่าง
เป็นได้ทุกอย่างก็คือพี่น้องก็สิได้เบิ่ง
อยากเห็นเจตุนกับน้องกบจ้าบัด
เอ้ยบ่แน่เด้ครับ
เพิ่นเรื่องว่าเรื่องบทบาทนี่เด้อต้องมี
นี่ยังเกิดขึ้นได้เด้ครับมัน
ต้องมีสักวัน
วนวงจรมันวนกลับมาคือเก่าแล้วตอนนี้มันวนมาในช่วงโควิดเหมือนเดิมแล้วนะครับ
มาเรื่อยๆคือจังรอบแรก
ปีกายนี่นี่มีเหมือนคุณแนว
อะนักก็รอบแรกอีก
นะครับแต่ว่าปีนี้ก็ด้วยความฮักของพี่น้องนะครับด้วยความเมตตาที่พี่น้องมีให้กับนกกับทีมงานนะครับหมอลำเสียงวีหกนะครับจังคอยอ่าทุกคนจังคอยมีรายได้จังคอยได้เหตุการณ์เหตุงานในตอนนี้
ครับขอบคุณหลายๆ ตามกินทุเรียนไหมเอาทุเรียนมาอยู่นะ
ทุเรียนแพงพร้อมดิ
โอ้ย มีเขามีของเขาว่ะเอาคือว่าว่ากินฮะ
เอามาชิมดิ หิวข้าวเหรอมาหันเนี่ย
เว้ย
เขาก็มีของเขา แม่มากัดเฝ้ายำเฝ้าเฝ้าเฝ้ายำเฝ้า
มาขุนแผนขุนสร้างเด้ว่าสันว่า
แล้วคนอื่นกลัวเหม็นไง
มาเมนกลัวเมนดอกเจ้าของกะลักกินน้องงอแล้วเมื่อกี้
เฝ้าไปเขาชิเมน
มันแม่นอย่างหัวหน้าอย่างหัวหน้ากินน้ำ
อุตส่าห์ไปนั่งราคาอยู่ในห้องโทษนั่งนอกเลย
เอาด้วยว่าพาอยู่นี่แหละเหนือฟ้ายังมีฟ้าก็แบบนี้แหละ
ครับพอ ไปตัว
ไปนั่งอากินอยู่ในรถ
นกโทรหา
ว่า
ผ่อนปันไหนก็นั่งอากิน
มาหอดแล้วก็ลงมาถามแม่ระวังสินกเปิดแอร์ถาแล้วอยู่ต้องเฮียน
นั่งอากินทุเรียนอยู่ทั้งรถ
โอ้ยก็ให้กินข้าวกินน้ำก็แน่นั่นอะไรวะเอากินก็คือมากินตะเงียนก็ได้ตัวบอกโทรศัพท์ทิมไปประมาณเก้านาทีจังยางขึ้นมาถือบอกทุเรียนมาเปียงเดี๋ยวหน่อยๆอ่ะกินปะกินปะแพงเด้แซ่บเด้ปะนะไอ้สิไปกินหลอนเม็ดเหรอแม่เจ้าว่ามึงเนี่ยผู้ใดสิไปกินเอา
อย่าจะทำนี่แหละ
ก็สั่งกับคนเอียง
ลามันมีอยู่เดียวเดี๋ยวมาพากินไหม
คือว่าเฝ้ากินเฝ้ากินมันเรื่องของแอร์ชิเมน
ม่เหมียนดอกเขาจะมาขึ้นอย่าง
ไม่เจ็บยังไงอมกระป๋องรัด
อ่ะ นางเอกมาแล้ว
มาแล้วลูกสาวหลามาแล้ว มีอะไรให้เบิ่งอีกบ่มีครับมื้อนี้ล่ะครับมื้อนี้ล่ะโอ้โอ้ตายโทรศัพท์หล่น
พ่อสวัสดีครับผม
ชอบคำว่าแม่จ๋าแม่จ๋า <laughs> แม่จ๋าแม่จ๋า เพื่อบ่กิน แม่จ๋าแม่จ๋า
นี่นี่นี่เอา ล้างใส่ทั้งสี่ถอดซ้ำนี่แหละมาหันกินบ่นี่แม่
เก่งข้าง
ไอ้แม่มูเจ้าจะกินบ่นี่แม่
กินคือเก่ามันคืออันนั้นบ่
แม่ โอ้ยมันก็บ่เป็นตะกินละ
มันคือมารยาทในการส่วนบ่
โอ้ยแล้วข่อยเขาประกาศส่วนเรื่องที่นี่แม่มาเรียกจะซ้ำนี่แม่กินบ่ระวังเห็นไหม
เดี๋ยวเขารับเดี๋ยวไม่อีกอยู่เป็นหน่วย
ยิ้มละหาร้อยผมก็บ่กล้ากินผมอยากข่อยข่อยอยากข่อยติดอันเสียบ้าเขาเล่านะ
ชอบคุณแผนคุณช้างมากขอบคุณครับ อย่าเกี่ยงคุณสร้างข่อยเด้อ
พันท้องมาแล้ว
มักหลายเจ้าพ่อคุณสร้าง
พันท้อง
มันท่องมารายงานตัวเนี่ยลูกมันเพจ